สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับคลิปนี้ก็เจอกันในคลิปที่สองของฮานอยนะครับโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามนอยเนาะเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ผมขอสรุปแบบคร่าวๆเร่งรีบนะครับพี่ๆน้องก็คือเลขเด่นตารางนะครับเนาะ เมื่อวานนี้ผมให้วิ่งเก้า รูดสองเนาะก็มาอย่างมาอย่างละรอบนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษเนี่ย ฮานอยพิเศษนะครับผลออก ผลออกสองหกสามเจ็ดสองนะครับพี่พี่น้องของเราเนี่ยรอบแรกมารูดสองแล้วก็เจาะสองเจ็ดเจ็ดสองเน้นๆนะครับพี่พี่น้อง มาเน้นๆนะครับแล้วก็ท่านใดที่จับวินตารางนะครับแตกสามตัวเนาะสองหกสามนะครับสลับฮานอยพิเศษนะครับเนี่ย มามาเรียงกันเลยเนาะอันนี้สายจับวินนะครับ สายจับวิน ฮานอยปกตินะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับฮานอย วี ไอ พี นะครับศูนย์หนึ่งหกกับศูนย์เก้านะครับอันนี้ก็ มาเล็กวิ่งนะครับเจาะไม่มาเนาะเมื่อวานนะครับส่วนฮานอยปกติหลุดไปหนึ่งรอบนะครับพี่ๆเดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตาม ตารางวันนี้นะครับผมให้ไปที่เลขแปด เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขสองนะครับ เลขห้า เลขสี่นะครับ สายวิ่งวันนี้ผมให้วิ่งไปที่เลขหนึ่ง สายรูดให้ไปที่ เลขเก้านะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดนะครับ สามตัวให้ไปที่ เก้าหนึ่งสอง หนึ่งเก้า แปดนะครับเก้าหนึ่งสองหนึ่งเก้าแปดเนาะสามตัว ในตัวเจาะ หนึ่งสองนะครับผมแล้วก็ หนึ่งสี่ เก้าแปด เก้าห้านะครับ เลขตารางนะครับหนึ่งกับเก้าเนาะท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้สามารถจับเลขวินตารางได้นะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็ แตกสามตัวเนาะในรอบฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีสวัสดีครับ